สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับอูน้ำไส้เด้อครับผม อูน้ำไส้จะพาพ่อพี่น้อง ไปตามหาแนวทางตัวเลขน้ำกันเนาะครับ วันนี้กะ แต่ตามแต่เสาแน่เนาะครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ก็ไปตามเลขความฝันนำหมู่บ้านนี่แหละครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเนาะครับ ก็ พี่สาวก็เป็นพี่สาวแม่น้ำเสียนี่แหละครับ ฝันครับ โอ้มาเบิ่งแม่ยีกับพ่อยีเฮ็ดอีหยังอยู่เนอกบ้านนี่ เฮ็ดหยังน้อแม่ใหญ่
ผักเฮ็ดน้ำผัก
เฮ็ดนานผักติ
เออ
โอ้ผักบัว
อู้ผักบัว
ปลูกผักบัว
คันคันสมผักติบัดนี้
อันเอาไปไว้ค่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นล่ะ
อืม
เก็บไว้คือจะเฮาซื้อเขาละ
อัน ไปถามแม่เรียกเด้อเพิ่นเว้าให้แม่ฟังอยู่ว่า แม่ฝัน อันคอยฝันแม่แม่
อืมฟังข่าวๆก่อนเนาะ
เออคอยฝันแม่แม่ ฝันดีดีว่าสั่น
อันงวดก่อนเพิ่นก็ได้ดีเนาะยื่นต้นกล้วยนี่แหม
โอ้ยงวดก้อนนี่ก็แม่นมันนั่นล่ะได้อยู่นี่มันก็ถือกอยู่
หนึ่งสี่สี่หนึ่งอันไหม
นั่นล่ะ
อยู่กอกล้วย
ถือว่ามัน ดวงมันดีอยู่งวดนี้ก็ว่า ฝันดีอยู่
อืมฝันดีอยู่
ทายบักคำมา นั่นเด้อมาทายให้ ลงคลิปให้เพิ่นฟังแหน่มันวางสิ
อืม
นั่นล่ะไปไปหาแม่เล็กพุ่นอยู่เทิงบน
อยู่เทิง
อยู่เฮียนเทิงบน
ครับ ไม่ใช่บ่ฝันติบัดนี้
ฝันอยู่แห่งจำบ่ได้หูเมียขึ้นเลื่อมโลดจะว่าเป็นจังได
อืมมีแต่พ่อใหญ่จำได้
ฝัน หมดคืนนั่นล่ะแห่งจำบ่ได้
ฝันหมดคืน
หูเมียขึ้นแห่ง เลื่อมไปเอาโลด
ขึ้นไปฝันทุกคนนะ
จำความฝันบ่ได้
กำลัง
ไปเฮ้นี่เขาจิบไป
จะไปหน้าติ
เพิ่นสิไปหน้าก่อนไปถามเบิ่ง
ครับ
สามนาทีหนึ่งดอก
เอา หัวน้ำใส่จะพาพ่อพี่น้อง ไปตามแนวทางตัวเลข แม่เล็กฝันเนาะครับ นี่แหละครับ งวดก้อนๆบนเด้อครับผมอ่าเพิ่นก็ได้เลขอยู่ต้นกล้วยเนาะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะครับ นี่แหละครับขึ้นไปทางเฮียน แม่น้องพี่แล้วครับ สอดทะลุไปทางบุญเลยครับ ครับ บรรยากาศตาม แนวทางตัวเลขความฝันเนาะครับ ต้องหาคลิปลงให้พ่อพี่น้องก่อนเลขออกเนาะครับผมเรื่อยๆเนาะครับเอาเส้นเคยแล้วครับก็ เอฟ ซี ใจดีท่านใดที่มีแนวทางดีๆสำหรับ ให้อูนำไชยเนาะครับก็โทรมาได้เด้อครับผมทางช่องของแม่น้ำเชียร์พ่อเก่ามาเชียร์เนาะครับใส่เบอร์เดียวกันครับ เอา อูนำไชยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปถามข่าวเลขความฝันของแม่เล็กด้วยครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ เอาครับก็ได้ฮอด เฮียนแม่เล็กแล้วเด้อครับนี่ครับ บ้านแม่เล็ก เป็นฝันเนาะครับ ฝันเอ่อ ได้ หลายมือแล้วครับได้มือก้อนนี่แหละครับพาไปซอยงานแจกเขาบ่ว่างเนาะครับก็เลยบ่ได้มีเวลามาให้แนวทางเนาะครับ นี่ครับก้อนเลขออก มาฮอดที่แล้วครับนี่ครับเอาหวัดดีเอฟ
ดีค่ะเอฟ
ซี ครับ
ซี ทุกคน
เอาฝันว่าจังใดก็ฮือแม่
โอ้ยฝันเด็ดหลายมือแล้วละสองสามมือแล้วฝันวาน พ่อใหญ่พาเด็กหน่อยไปเล่นตะเงียน
อืม
บ้านนี้ก็เคยหน้าต่างโดดหน้าต่างลงมาก็เลยศูนย์ให้เพิ่นว่าสัน อันศูนย์ก็ได้เพิ่นไปตุติตัวแดน ก็มีแต่ศูนย์เจ้าเป็นจังไดก็เลยหนีจากเพิ่นมา
อืม
อ้าวพ่อเด็กหน่อยอัน แม่ยิ่งผู้หนึ่ง
จักหน่อยผู้หญิง
อัน เด็กหน่อยผู้หญิงผู้นั้นก็เลยว่าอั่นไปส่งหนูในแม่ว่าจัน ไปส่งก็คือไปส่งไปโรงเรียนนี่ล่ะไปฮอดนี่ก็เลยไปอั่นส่งแล้วก็เลยว่าแม่เมียกันเด้อ
อืม
เพิ่นก็เลยเอิ้นนำก้นอีแม่อย่าฟ้าวเมีย ก็เลยหันไปเพิ่นเลยว่า อีแม่สิดวงดีอยู่เด้อไว้ๆนี่อีแม่สิโชคดีอยู่ว่าซั่น
โอ้
ก็เลยหูเมีย
จับลอตเตอรี่จักใบไปบัดนี้ครับ
ก็ ลอตเตอรี่ก็ซื้อและละ
ซื้อตัวใดฮือบัดนี้
เลขท้ายอัน หนึ่งเก้าศูนย์ซื้อ
โอ้ตรงกับอายุอูนำไชยเลยสิบเก้า
หนึ่งเก้าศูนย์ซื้อไว้
หนึ่งเก้าศูนย์
จ้าซื้อ
มันศูนย์เนาะ ศูนย์
มีแต่ศูนย์กับเทิงฝันเห็นเล็กหน่อยก็เลยว่าหนึ่งผู้เฒ่าก็เก้าเทิงศูนย์ก็เลยซื้อหนึ่งเก้าศูนย์นั่นล่ะจ้า
อืม จักหน่อยผู้หญิงบ่แม่นสี่บ่ฮือ ตีเลขไปนี่
จักก็บ่เคยตีจักเกีย
บ่เคยตีจักเที่ย อันนี้งวดอันก่อนๆไปพุ่นกัน คนนี้แหละครับได้อัน เลขอยู่อันต้นกล้วยแม่นบ่แม่
แม่น
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
จ้า
อืม โอ้ฝันงวดนี้ มาคักๆ
อันก็จักจังใดดอกฝันก็ได้ กับ ไปตีเอา เอฟ ซี ก็ได้
บ่แต่ฝันทีเดียวติ งวดนี้
ก็หัวแตะฝันนี่ล่ะจ้า
โอ้ บ่แต่ฝันเอา ท้ายคลิปมีหยังฝาก เอฟ ซี บ่บาดนี้
ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีเด้อ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคน
ครับ
จ้า
สาธุสวัสดีครับ
จ้า
เอาครับมาเบิ่งตัวเลขนำกันครับบัดนี้ นี่ครับก็ได้ เขียนตีเลขออกมาแล้วเนาะครับ ก็ เป็นเลขความฝันแม่เล็กเนาะครับผมก็เป็น พี่สาวของแม่น้ำเสียแหล้วครับก็ เพิ่นกำลังจะไปหน้าเนาะครับอู๋นำไชยก็ รีบขึ้นไปอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับก่อนหวยออกเนาะครับ เร่งให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับผม ครับสิบหกกุมภาพันธ์หกสิบแปดเนาะครับ เพิ่นก็ฝันได้ เมื่อก่อนนี่แหละครับแต่ว่าอยากงานศพเนาะครับยามงานแจกข้าวครับ ก็มื้อนี้ แล้วงานแล้วหยังหมดแล้วอู๋นำไชยเลยไปตามครับผม นี่แหละครับ สามตัวบนนี่ก็หนึ่งเก้าศูนย์เป็น เลขลอตเตอรี่ของแม่เล็กเลยครับที่เพิ่น ไปจับ ซื้อไว้เนาะครับ ก็ เป็นเลขลอตเตอรี่ที่เพิ่นฝันไว้เนาะครับ บัตรส่วนสองตัวบนอู๋นำไชยก็ตัดมาเลยนะครับหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์ ส่วนหนึ่งสี่กับหนึ่งสามก็ เป็น เลขเด็กหน่อยแหละครับอู๋นำไชยตีเอาเองครับหนึ่งสี่กับหนึ่งสามนะครับ นี่แหละครับกับเบิ่งเป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับ ก็เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกัน แคปหน้าจอเอาเด้อครับ แนวทางครับผมเลขความฝันเนาะครับ งวดก่อนก็ ก้อนๆไปอีกเนาะครับผมตั้งแต่ จัดพิธีเอาเลขนำ ต้นกล้วยเนาะครับ แม่เล็กก็เห็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะครับอยู่ต้นกล้วย เลขก็ออก ครับผมตัวที่เพิ่น เห็นล่ะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่เนาะครับ อู๋นำไชยเลย เห็นว่าเพิ่นฝันเนาะครับ ก็เลยไปตามแนวทางตัวเลข ก็พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับ ก็ หาแนวทางตัวเลขความฝันนำหมู่บ้านเฮานี่แหละครับมีแต่คนฝันแม่นๆครับ นี่แหละครับงวดนี้ก็ตามเป็นงวดแรกเนาะครับผม เลขแม่เสริมแล้วก็มาแม่เล็กเนาะครับเลขความฝัน เดี๋ยวคนในหมู่บ้าน ที่ว่าเขามาหลายๆงวดเนาะครับเลขฝัน เพิ่นก็อยากอายแน่เนาะครับผมลางคนเดี๋ยวอูนำไส้จะไปตามให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับ นี่แหละครับ วิวบรรยากาศครับผมหลังไปอัด อ่าแม่เล็กครับผมขึ้นไปแป๊บเดียวครับเพิ่นจะไปหน้าครับผม เอามาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ เลขฝัน แม่เล็กสิบหกกุมภาพันธ์หกสิบแปดครับ สามตัวบน เลขลอตเตอรี่เลขท้ายลอตเตอรี่ได้ครับผมสามตัว หนึ่งเก้าศูนย์ครับ สองตัวบนล่าง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งสามนี่นะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมสัตว์กันบ่นอครับ เอฟ ซี ครับ นี่แหละครับ อ๋อครับอูน้ำไส้เริ่มถามบ้านเลขที่เนาะครับผมอูน้ำไส้กลับไปถามแม่เนาะครับบ้านเลขที่แม่เล็กนะครับผม สองสองหนึ่งครับนี่แหละครับ เอาติดไว้เลยครับผมเลขความฝันเนาะครับ ฝันเห็นเด็กหน่อยอยู่บ้านเนาะครับมาบอกเลขเนาะครับนี่แหละครับ บ้านเลขที่สองสองหนึ่งนี่ครับแคปหน้าจอเอาเลยเด้อครับผม นี่แหละครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็ ขอบคุณ แม่เล็กด้วยครับผมที่ให้แนวทางอู๋นำไชยครับ แล้วก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน อายุมั่นขวัญยืนด้วยครับผมสุขภาพแข็งแรงครับสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ